ก็วันนี้ปั่นจักรยานมา ชมวัด วัดที่จะพาชมวันนี้ก็คือวัด จอมนางนะครับหรือว่า วัดบ้านจอมนางนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในเขต ตำบลจุมพลอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ วัดจอมนางมาถ่ายตอนเย็นก็ต้องมืดนิดหนึ่งนะครับ มืดนิดหนึ่ง ปั่นชมวัดครับวันนี้วัดจอมนาง ตำบลจุมพลอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ มาพร้อมกับน้อง เมอริด้าครับผมผมตั้งชื่อว่าน้องเมอริด้า ครับวันนี้เริ่มปั่นที่บริเวณโรงเรียนชุมพลพลพิสัยด้านหน้านะครับ ตรงบริเวณสะพานลอยนะครับ เริ่มปั่นหรือว่าเริ่มถ่าย คลิปวิดีโอคือเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ก็เป็นการปั่น ออกกำลังกายครับ หลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็เป็นวิวทิวทัศน์ของโรงเรียนชุมพลพลพิสัยซึ่งเป็นโรงเรียน ประจำอำเภอโพนพิสัยนะครับ โรงเรียนมัธยม มัธยมต้น ถึงมัธยมปลายครับ ช่วงนี้ก็มีการฝึก รอดอ นักศึกษาวิชาทหารนะครับ ชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางไปซะก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับไปชมวัด จอมนางนะครับ อีกครั้งหนึ่งว่า ในวัดจอมนางนั้นมีสถานที่สำคัญ อะไรบ้างนะครับ ใกล้จะถึงทางยูเทิร์นบ้านเดือแล้วนะครับก็คงจะได้ ยูเทิร์นกลับหรือว่าเลี้ยวกลับนะครับ ทางยูเทิร์นบ้านเดือด้านหลังผมตรงนั้นเป็น มอดงเพจครับอาจจะมีการสั่นบ้าง ตามลักษณะของกล้อง ครับผม ทางยูเทิร์นบ้านเดือ ไม่มีใครตั้งหรอกผมตั้งให้ครับผมไม่ว่าทางเพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางเข้าบ้านเดือ ตำบลชุมพลอำเภอพลพิสัยนะครับ ก็คงจะเลี้ยวกลับหรือว่ายูเทิร์นกลับนะครับ ก่อนข้ามก็ต้องดูซะก่อน ว่าถนน หนทางเรียบร้อยไหมเรียบร้อยหมายถึงว่าไม่มีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ หรือว่าสามล้อนะครับ ก็คงจะปลอดภัยนะครับ มองซ้ายมองขวานะครับ ก็คงจะเรียบร้อยนะครับไม่มีที่ ไม่มีรถผ่านก็คงจะข้ามได้นะครับ ยูเทิร์นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะขึ้นสู่มอดงเพจหรือว่าเป็นที่ตั้งของ สถานีชั่งน้ำหนักของกรมทางหลวงนะครับ คงจะ ดูภาพบรรยากาศตอนเย็น ด้านข้างทางนะครับ ข้างทางบริเวณใกล้ๆกับยูเทิร์นบ้านเดือนะครับ ก็คงจะเห็นศาลาแล้วก็เลยมานิดหนึ่งก็จะเป็น ทางเข้าบ้านเดือนะครับ แล้วก็ตรงข้ามก็มีศาลาอยู่อีกอันหนึ่งนะครับ ภาพก็สั้น คนทำช่องก็แจ้ สู้สู้สู้ครับสู้ รถบรรทุกมา คงจะเลี้ยวเข้าชั่งน้ำหนัก ตรงนี้สำคัญครับ ก็คงจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อที่ วัดจอมนานะครับรถบรรทุกเยอะจังเลย มาถึง วัดจอมนางแล้วนะครับกำลังเลี้ยวเข้าประตูโขงวัดจอมนางนะครับ ก็คงจะถ่ายสถานที่สำคัญสำคัญให้ได้ รับชมนะครับว่าวัดจอมนางนั้นมีสถานที่อะไร ที่สำคัญ ก็พอดีครับพระกำลังทำวัดอยู่พอดีเลยนะครับ ครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือประตู ประตูด้านทางเข้านะครับประตูด้านทางเข้านะครับด้านหลัง ก็พระอาทิตย์ส่องแสงพอดีชัดเจนนะครับชัดเจน คงจะเปลี่ยนมุมกล้องนิดหนึ่งนะครับ คือประตูโขงนะครับ อันนี้คือศาลาการประเรียนนะครับ ศาลาการประเรียนวัดจอมนางนะครับ หลังจาก นี่คือศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะครับมีผู้มีจิตศรัทธา นะครับผมได้มา สร้างไว้นะครับก็มีตา ของสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะครับ อักษรย่อว่าสกนะครับ ได้รับพระราชทานมานะครับ น้องมริดาก็อยู่พอดีครับมีไฟกระพริบกระพริบ ประตูโขงนะครับประตูโขง ใหญ่นะครับเป็นประตูที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอโพนพิสัยนะครับแล้วก็มีกำแพงวัดที่ ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับยังจะมีต่อเติมไปอีกอยู่นะครับ ถ่ายให้พี่ให้ ได้ชมกันนะครับ ชมทั้งนิดหนึ่งนะครับนี่คือกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ นี่เป็นกุฏิเจ้าอาวาสหลังแรกนะครับหลังแรกอันนี้คือ กุฏิเจ้าอาวาสหลังที่สองนะครับ อีกด้านหนึ่งของศาลาการประเรียนนะครับ ประตูโขงรุ่นแรกนะครับประตูโขงรุ่นแรก จะมี ปีที่สร้างด้วยนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ห้องน้ำห้องส้วมอยู่ใกล้กับศาลาการประเรียนเพื่อความสะดวก ของผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ ที่เป็นศาลาการประเรียนหลังแรกนะครับ ตอนแรกนั้นจะมีอยู่ชั้นเดียวครับ ปัจจุบันนี้ก็เลย ต่อเติมเป็นสองชั้นนะครับ ด้านล่างจะเป็นที่ฉัน ภัตตาหารของพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับ เรื่อยมาเรื่อยมาก็จะมีกุฏินะครับ ของพระภิกษุสามเณร ที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือ พระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถ ที่พระภิกษุท่านกำลัง ทำวัดเย็นอยู่นะครับ ก็คงจะนั่งสมาธิอยู่ในขณะนี้ นั่นคือเป็น พระพุทธรูปนะครับคือของหลวงพ่อใหญ่พระองค์ใหญ่นะครับผม ผมได้มาถ่ายไปแล้วตอนแรกแล้วครับผม อ๋อน้องโคโยตี้ก็มาพอดีแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพระธาตุเจดีย์นะครับพระธาตุเจดีย์แล้วก็มี อยู่ข้างๆกันก็จะเป็นหอระฆังนะครับ มาจากทางด้านนี้จะมองเห็น หอระฆัง หอระฆังพอดีเลยนะครับ ครับหอระฆังนะครับหอระฆังนะครับด้านนี้ก็จะมีวิวที่ สวยงามนะครับ ของวัดจอมนาง ตั้งอยู่ในเขตตำบลจุมพลอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ครับวันนี้ก็ได้พามาเที่ยวชมวัดจอมนางนะครับ ให้พี่น้องได้ดูว่าวัดวาอาราม ของอำเภอโพนพิสัยนั้นมีวัดอะไรบ้าง ก็คงจะเป็นวัดแรกนะครับ เป็นวัดแรกวัดต่อไปนั้นจะเป็นวัดอะไรก็ขอให้ติดตามนะครับ ก็เป็นบริเวณรอบๆของวัดจอมนางนะครับ ครับผมเป็นวัดที่ ขนาดเล็กนะครับผมแต่ถ้าว่ามันก็ขนาดเล็กนี่หมายถึงว่าเนื้อที่นะครับเนื้อที่นะครับ ของวัดจอมนางนะครับ ก็สำหรับท่านที่เข้ามาชมนะครับ ช่องพ่อจ่าณเมืองเก่า Channel ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับผม อยากจะให้มีการกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ การถ่ายทำเป็นยังไง การพูดการจาเป็นยังไงนะครับ ว่ามาเลยนะครับได้เลยนะครับ ผมไม่ ว่าอะไรนะครับขอให้คอมเมนต์มาอย่าลืมกดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ขอความกรุณาว่าเข้ามาชมแล้ว ถ้าท่านยังไม่ได้กดติดตาม ขอความกรุณากราบงามๆนะครับ ว่ากดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ที่วัดจอมนางนะครับ สวัสดีครับ